จ้า มาส้มหน่อไม้น้ำกันเด้อค่ะแม่พรที่ตัดหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง เด้อจ้า อืม อืมมามาหันบ่ได้ยาวบัดนี้ยาวแล้วมาเบิ่งแน่จ้านี่ งามแท้ๆมาเด้อจ้ามาเด้อผู้น่ะแหนงมันก็ดี แหนงกับขั้วมาหลาย
พอแล้ววันนี้
เด้อจ้า
ตำ เออ
ไปอะไร เด้อจ้า มาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะแม่พรตันหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้สมเด้อจ้ามื้อนี้ กันหน่อไม้สี่หักกอ ตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ดองจ้า เด้อจ้า หน่อไม้มันก็ยาวจ้า ตัดไปเฮ็ดหน่อไม้ดองกันเด้อจ้า เออนอนนี่ก็สิตัดมันจ้ะ อืม ตัดเอาเบิดไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง จ้า เด้อจ้า ปิดนะ
เล่นอยู่นะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งหน่อไม้นะแม่พ่อเด้อค่ะ โอ้ยหน่อไม้สามสี่กอน่ะเป็นแท้ๆจ้าคนน่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเบิ่งหน่อไม้น้ำกัน อันนี้ไผ่ตรงลืมแรง อันนี้มาจู นี่อันนี้คือมาจูเด้อจ้า อันนั้นไผ่ตรงลืมแรงจ้า ไผ่ตรงลืมแรงนี่มาจู เด้อจ้า มาเฮ็ดหน่อไม้ดองเด้อค่ะมามามาเบิ่งน้ำกันเด้อจ้า ปีนี้พ่อกันอีกแล้วเด้อค่ะ ปีนี้เฮ็ดหน่อไม้ดองอีกก่อนเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อมาส้มแม่พรแม่พรสิเฮ็ดฝอยๆปีนี้นะเฮ็ดไว้กินเองดอกจ้า เฮ็ดหน่อไม้ฝอยไว้กินเองค่ะ เอาไว้สุกยำเด้อจ้าแล้วแล้วเด้อจ้าสิแช่น้ำเกลือก่อนเด้อจ้าบัดนี้ แล้วแล้ว สับจักแล้วแล้วเด้อจ้า บัดนี้จังสิไปแช่น้ำเกลือจักสองคืนจ้าจังคั่นบัดนี้ แช่น้ำขิวให้มันออกก่อนค่ะให้มันจืด เฮาจังคั่นเด้อค่ะบัดนี้ ให้จ้าคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พรเด้อค่ะขอบคุณค่ะ